วันนี้ครูจะสอนวิชาภาษาไทย ขออนุญาตเน้นเรื่องราวเกี่ยวกับการแบ่งวรรคแบ่งตอนในการอ่านนะลูกนะ
วิชาภาษาไทย อันนี้ อันนั้น อันนั้นชื่ออะไรนะ เครื่องหมายจุลภาค ภาษาไทยก็จะใช้เว้นวรรคค่ะ แต่แค่ห้องใบไม้นะคะ ใบไม้เป็นลูกครึ่งไต้หวันค่ะ เรียนภาษาไทยห้าปีค่ะ และอยู่เมืองไทยสามปีค่ะ วันนี้อยากจะมาคุยกับเพื่อนๆ คนต่างชาติเรียนภาษาไทยอ่ะ ตอนแรกเราเจอภาษาไทยเป็นไงบ้างค่ะ แล้วก็ใบไม้จะมี challenge ด้วยค่ะ ถ้าเพื่อนๆอยากสนใจหรือว่าภาษาไทยกับภาษาจีนแตกต่างกันยังไง ดูคลิปนี้นะคะ พูดถึงคนต่างชาติเรียนภาษาไทย ครั้งแรกที่ใบไม้เจอภาษาไทยกับเพื่อนๆคนไต้หวัน เราไม่รู้จักภาษาไทย เรารู้สึกว่าภาษาไทยเหมือนมดค่ะ เพราะว่าภาษาไทยมีวงกลมหลายหลายวงกลมค่ะ ไม่ว่าเป็นบอใบไม้หรือว่าคอควายต่อเต่า หรือว่าผอผึ้งก็ต้องเอ่อมีตัวอักษรหลายตัวอักษรที่ประกอบด้วยมีวงกลมด้วย ก็เลยเรารู้สึกว่าเหมือนเหมือนมดค่ะ และด้วยใบไม้ประสบการณ์เรียนภาษาไทย หรือว่าอ่านภาษาไทย ใบไม้ครั้งแรกจะงงด้วยที่เราจะอ่านภาษาไทย งงเลยอ่านยังไงนะจะหยุดตรงไหน แล้วจะแบ่งภาษาไทยเอ่อคำศัพท์ยังไงนะ
标点。เครื่องหมายวรรคตอน
เวลาเราอ่านภาษาจีนอะถ้าเราจะมีแบบตอนนี้หนึ่ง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 นะเรียกอะไรหนึ่งหนึ่งประโยคแล้วก็จะมีแบบอันนึงอันนี้อันนั้นอันนั้นชื่ออะไรนะ เครื่องหมายจุลภาค ภาษาไทยก็จะใช้เว้นวรรคค่ะ จะใช้เว้นวรรคบอกเราว่าอ๋อตรงนี้ถึงถึงหนึ่งหนึ่งหนึ่งประโยคแล้วนะ เราต้องพักแล้วก็อ่านต่อแล้วก็พักแล้วก็อ่านต่อ ถ้าเพื่อนๆดูภาษาจีนนะในภาษาจีนก็จะมีเครื่องหมายพักตอนมีเยอะค่ะ เครื่องหมายคำถาม จะมีเครื่องหมายที่มาแสดงว่าอ้ออันนี้เป็นคำถาม แล้วก็อันนี้คือตกใจ แล้วก็อันนี้คือแสดงว่าของอะไรอย่างนี้ค่ะ ใช่ใช่แล้วก็เวลาอ่านภาษาไทยอ่ะก็ต้องรู้ว่าเขาประโยคนี้เป็นประโยคคำถาม ประโยคนี้เป็นประโยคที่เรารู้สึกตื่นเต้นมากเลย ก็ก็ต้องดูเอ่อในเนื้อเรื่องให้เข้าใจแล้วก็ดูรู้เรื่องค่ะ อันนี้ก็เป็นที่เวลาคนต่างชาติครั้งแรกอ่ะอย่างคนคนที่ดูภาษาจีนอ่ะ แล้วก็เรียนภาษาไทยก็จะรู้สึกตกใจนิดหน่อยเฮ้ยไม่มีเออไม่มีไม่มีเครื่องหมายเอ้ยตรงไหนตรงไหนจะหยุดนะตรงนี้อ่านอ่านถึงตรงไหนแล้วว่าจะแยกเอ่อคำคำยังไงนะคะ ก็เลยใบไม้เอาหนังสือของใบไม้มาให้เพื่อนๆดู ตอนแรกใบไม้อ่านภาษาไทยเรียนภาษาไทย ใช้วิธีอันนี้ก็คือของของคุณครูเขาสอนใบไม้ด้วยค่ะ อันนี้ ภาษาไทยจะมีความแตกต่างกับภาษาจีนค่ะ ภาษาจีนจะแบ่งเป็นแต่ละตัวอักษร แต่ภาษาไทยอ่ะเวลาเจอประโยคยาวๆติดๆกัน เราจะไม่ค่อยรู้ว่าจะแบ่งแยกคำศัพท์ยังไงค่ะ ใบไม้ก็จะเขียนขีดขีดขีดไปเลยมาช่วยแบ่งว่าเราจะอ่านอ่านยังไงค่ะ ของเครื่องหมายวรรคตอน เราก็ยังเอามาใช้มาเป็นแบบรูปภาพตลกตลกรูปภาพที่น่ารักน่ารักมาแสดงอารมณ์ของเราในตอนคุยกับเพื่อนๆหรือว่าพิมพ์พิมพ์ค่ะ แล้วก็มีแบบหลายๆอย่างน่ารักมากเลยให้เพื่อนๆดูว่าความหมายคืออะไรค่ะ ไม่รู้ว่าเพื่อนๆจะเดาออกไหมคะ อันแรกอยากให้เพื่อนๆดูก็คือเครื่องหมายอันนี้ค่ะ เพื่อนๆเดาออกว่าอันนี้คือเครื่องหมายอะไรไหมคะ เครื่องหมายอันนี้อ่ะจริงๆหมายความว่าเราไม่รู้พูดอะไรแล้วอ่ะ เรารู้สึกเอ้ยเพื่อนพูดอะไรอยู่เอ้ยอืมแบบนี้ อันที่สองเพื่อนๆน่าจะเดาออกนะ หมายความว่าโมโหค่ะ เพราะว่ามือมือของเขายกขึ้นมาเลย แล้วก็ตาของเขาเหมือนโกรธๆมีอีกอันหนึ่งยกมือสองมือแล้วก็มีเครื่องเครื่องหมายด้วย อันนั้นเพื่อนๆเดาออกไหมคะ อันนี้ก็คือชัยโย ใช่เวลาเราจะแสดงโอ้ดีใจมากเลยชัยโย แล้วก็ยกมือสองข้างค่ะ แล้วก็อันหนึ่งที่ใบไม้รู้สึกรู้สึกชอบมากเลยก็คืออันนี้ค่ะ อันนี้ก็คือยกโต๊ะค่ะ ไม่รู้เพื่อนๆเคยใช้ไหมคะ ถ้าเพื่อนๆเคยใช้หรือว่าชอบใช้เครื่องหมายพักตอนอะไรพิมพ์ให้ใบไม้ดูได้นะคะ แล้วก็ใบไม้จะเดาว่าความหมายคืออะไรค่ะ วันนี้ใบไม้ก็จะมี challenge ค่ะ ใบไม้จะดูเอ่อ YouTube ที่เป็นมีเกี่ยวข้องกับเรียนหนังสือก็คือครูเพ็ญศรีค่ะ ก็เลยเจอคลิปนี้ แต่ใบไม้ยังไม่ได้ดูค่ะ ใบไม้ก็จะมา challenge ตัวเองว่าจะอ่านออกไหมคะด้วยไม่มีเครื่องหมายวรรคตอนค่ะ
วันนี้ครูจะสอนวิชาภาษาไทย ขออนุญาตเน้นเรื่องราวเกี่ยวกับการแบ่งวรรคแบ่งตอนในการอ่านนะลูกนะ
วิชาภาษาไทย การแบ่งวรรคแบ่งแบ่งตอนในการอ่านค่ะ
เปิดไปที่หน้า ยี่สิบสาม ค่ะลูก
โอ้โห ครูครับ
อะไร
นี่มันประโยคอะไรครับเนี่ยทำไมมันยาวติดกันเป็นเพื่อนขนาดนี้ครับเนี่ย
ยาวติดกันเลยอ่ะ
ถึงต้องสอนไง ไม่มีใครเก่งมาจากเกิด สอนแล้วก็ได้แล้วก็เรียนรู้กันไปนะ อ่ะ คนแรกเฟิร์นข้อที่หนึ่งอ่านให้ครูฟังสิ
ข้อที่หนึ่ง ฝนตก ปอย ปอย กอกร นก คน ตลก
ฝนตกปอยกรกนกคนตลก
พอพอพอ
หนูอ่านผิดเหรอคะอาจารย์
ยังจะถามครูอีกเหรอนั่งลงเลย ทุกคนดูที่ข้อหนึ่งครูจะอ่านให้ฟังว่าเขาอ่านกันแบบนี้ฝนตกปรอ ยกรกนกคนตลกดวนดวงกลมลดมดอมดอกขจร
เออ
อ่านยากมากเลยอ่ะ
มันใช่เหรอครับครู
นี่คือใคร
ครู
ถ้าไม่เชื่อครูจะเชื่อใคร
<laughs> เชื่อครู
คนต่อไปค่ะ
สองคน ชอบ จอดรถตรง ตอตรอก ยอม ทน อดนอน อด กร ลอย ลอลอลอยอน พล รถมด อก หอม บน ขขอน ตรง คน อง อม มอน
นิกกี้
โอ้อ่านยากเลยนะอันนี้
สองคนชอบจอดรถตรงตรอกยอมทนอดนอนอดกรนรอยนพมรดมดอกหอมบนขอนตรงคลองมอนครับ
โอ้
ใช่
เพราะเป็นความเชื่อแบบผิดๆพอเพื่อนอ่านปุ๊บก็คิดว่าถูกจริงๆแล้วคือ ผิด
ผิด ไม่รู้จะเชื่อใครแล้วอ่ะ
เขาอ่านแบบนี้สองคนชอบะจะ อดรถตรงตลัดอกยอมธนอดอดนอนกลกลและพระมรดมดอหอมบนขอนตอรอครอนมนอนอ่ะแบบนี้
โอ้โห
ครูครับผมว่าที่ครูอ่านเนี่ยมันไม่น่าใช่นะครับ
การที่เราจะเป็นคนที่ถ่ายทอดความรู้ที่เรียนมาเป็นครูเนี่ยเอาพูดง่ายๆเป็นครูเนี่ย
ครับ
ยาก แล้วมามาสอนนักเรียนที่ไม่เชื่อเราเนี่ยยากกว่าอีก เพราะฉะนั้นแล้วครูบอกสิ่งใดไปเขาแบ่งอย่างไรก็ต้องทำตามที่เพราะนี่คือ
ครู
ครู ไปที่ข้อสาม
ลมบน หอน สอบ จนปอย ฝน ปลอก คอสอง สม สม พร คน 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 คนจร พบ สอง รอ รอรอรถ รถมอง อก มอง คอ นอง ผมมองจนสองคน เอ่อ ฉอน อ่านไม่เป็น
จิรายุ
ลมบนหวนสอบจนปอยผมปรกคอสองสมรสมพรคนจรพบสองอรชรมองอกมองคอมองผมมองจนสองคน้ฉงน
โอ
เฮ้ย
เยี่ยมมากเลยอ่ะ
เงียบเลย
เป็นไงครับโอ้โห
ปรบมือทำไม
อ่านถูกอะ
ถูกตรงไหน
ถูกตรงเลยครับเนี่ย
อ้าวแล้วมันผิดตรงไหนอะคะ
โอ้เป๊ะขนาดนี้ครับครู
ครูจะอ่านให้ฟังเขาอ่านแบบนี้รมบนหวะนดอบจนปอจะพมะปรกคอสองสมรคอนคณะจะพบสองออนชมอนงกงกมองคอมองผมมองจะนะสะองขนอชงน
โอ้โหครูอ่านเก่งมากเลยอ่ะ
เออครูเอาจริงๆเลยนะครับครูสิ่งที่ครูเพ็ญศรีสอนพวกผมเนี่ย การอ่านให้ผิดเนี่ยยากกว่าการอ่านให้ถูกอีกนะครับเนี่ยครูแต่ครูเนี่ย
<laughs> ครูทำได้อ่านยากจริงๆนะ
ทำได้ ปรบมือ
เออ ไม่รู้เพื่อนๆดูแล้วอ่านถูกต้องไหมคะโอเคค่ะวันนี้ก็ถึงตรงนี้ค่ะถ้าเพื่อนๆรู้สึกสนใจหรือว่ารู้สึกสนุกมากเลยก็กดไลค์กดติดตามของช่องใบไม้นะคะช่องใบไม้ถ้าถึง หนึ่งพัน คนเอ่อติดตามใบไม้ก็จะเปิดไลฟ์สดมาคุยกับเพื่อนๆค่ะแล้วก็มาเล่นเกมแล้วก็แบบสนุกสนุกกับเพื่อนๆค่ะโอเคค่ะคลิปก็ถึงตรงนี้ค่ะอย่าลืมติดตาม Facebook กับ ไอ จี ของใบไม้ด้วยค่ะและติดตามแล้วก็ถ้าเพื่อนๆชอบก็กดไลค์ให้ใบไม้ด้วยนะคะโอเคถ้าเราเอ่อเจอกันคราวหน้านะคะ再见。